อ่ะวันนี้มาปักมาใหม่ สั่งของเข้ามาละ สั่งต่อสั่งไม้สั่งเหล็ก สั่งปูนมาวันนี้
เหนียว นะ พี่น้อยปันนี่จังเหรอ เดี๋ยวผมจะเป็นลายมาแล้ว
อ่ะเป็นจะได้พ้องนะครับ คุณเป็นได้จะแปลงห้องน้ำ ตอนนี้เด่นนี้จะเป็นห้องครัว ตอนนี้จะเป็นห้องครัวครับนี่ พอพื้นที่ดู แดดลมดมตก บรรยากาศเหมาะขนาด อิงธรรมชาติเนาะครับเนาะ สี่โมงเกิงตอนนี้ลม ห่มหมดเลย แถวนี้ ลมหมดเลยครับ สวัสดีงามๆครับ แมลงคำซุ่มลุ่ม พี่น้อยได้จิ้นมานี่ครับดู อันนี้ถ้าเป็นจิ้นพวกซี่โครงมันนะครับเนาะ งามขนาดครับนี่ครับจิ้น อันนี้เป็นเครื่องในเนาะ แล้วนี่พี่น้อยจะแกงอ่อมครับอันนี้เปิ่นซื้อมาฮื้อครับดู แกงอ่อม วันนั้นเปิ่นว่าแกงล้ำล้ำเปิ่นก็เลยอยากกินเปิ่นก็เลยซื้อมาฮื้อแหมครับอันนี้เป็นเลือดมันครับอันนี้เพี้ยมันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพี่น้อยจะกบจะหั่นก่อนเนาะ เมียซื้อเขียงไม้เฮ้อครับเขียงน้อย หมกเหมาะลาบมาได้ซอยแกงได้อย่างเดียว เลี้ยงมันเหี่ยน้อยครับจะได้หมานเนาะหมานหมาน สุดยอด จิ้นงามขนาดครับ เนี่ยครับแกงอ่อมจิ้นมันก็ต้องมีจิ้นเนาะครับเนาะ เป็นจิ้นเซตจิ้นหยังก็ได้ครับ ถ้ามันบ่อยากให้มันเหนียวก็จิ้นดีๆงามๆจี้ครับมันจะได้แกงบ่เมินนะครับเนาะ นี่ครับเหมาะขนาด อ่ะพี่น้อย หั่นเรียบร้อยนะครับเนาะกกจิ้นหั่นเครื่องในเรียบร้อยครับเครื่องในนี่ล้างดีๆนะครับเด้อเครื่องในนี่ต้องล้างดีๆครับล้างหลายๆน้ำ อ่ะมาพอน้ำพริกมันครับ จิ้นมันหลายเนาะเครื่องมันก็ต้องถึง ใส่เครื่องหลายๆครับมันจะได้ดีได้ล้ำนะครับเนาะ อันนี้พริกแห้งครับกระเทียมหอมแดง กะปิ จะไข่ข่า อันนี้เป็นเม็ดบักแคนนะครับเป็นเม็ดบักแคนอันนี้เป็นเม็ดผักป้อมเนาะลูกผักชี ตอนนี้นะครับ ตำให้ละเอียดเลยครับ ลูกเมียกับมีตำน้ำพริกลำๆเนอะ ได้ขึ้นไปเป็นปอครัวเก้าล้านขี้เหล้าเนี่ยเข้าลำ <laughs> กระทะฮ้อนเอาพริกมาคั่วกับจีนก่อนเนาะครับเนาะ นะครับกระทะฮ้อนแล้วครับ คั่วพริกหอมๆก่อนเนาะ ใส่จีนไปน้อยก่อนครับ อ่า เตรียมน้ำล้างครกไว้ไกลๆเด้อครับเด้อ นะครับคั่วพริกหอมๆครับ ผัดน้ำพริกคั่วน้ำพริกให้มันหอมๆก่อน เครื่องมันถึงมันตึงลำครับจะไปจิไปห่วงเครื่องครับ ถ้าไผ่บะมักเผ็ดกับเบาพริกเอาเด้อครับเด้อ นะครับ พอปิดน้อยมักเผ็ด นี่ครับ พริกหอมหอมหอมกันครับผัดหอมหอม แห้งก็เอาจีนที่เหลือใส่ไปด้วยกันนี่ครับถ้าเอาใส่ไปด้วยกันหมดนี่พริกบะตันหอมแล้วครับน้ำจีนมันจะออกมาเห็ดก่อนนะครับเนาะ นะครับหอมขนาด ตึงหอมตึงจะจามเลยนะครับ <laughs> นี่ครับมาคลุกมาเข้ามาคั่วด้วยกันนี่นะครับเนาะ นี่ครับแกงอ่อมจีนต้องเป็นแกงคุณภาพมันจะได้ลำนะครับเนาะ นี่คลุกไปให้มันหอมๆไปด้วยกันนี่ครับ เวลาเขาแบบคั่วพริกเนี่ยก่อนน้ำจีนมันจะออกนะครับเนาะ โอ้จีนเป็นสองกิโลนะครับ เตรียมน้ำล้างครกไว้ใกล้ๆนะครับเด้อ แกงอ่อมจีนนะครับเนาะไม่ได้แกงเครื่องในนะครับ อ้อยเครื่องในไปเหี่ยน้อยจีนมันต้องหลายกว่าเครื่องในนะครับเนาะ อ่ะคั่วไปได้สักพักพริกก็เริ่มแห้งเริ่มหอมแล้วครับ วันนี้ปี่น้อยได้ได้วัวที่ว่าเป็นเลี้ยงหญ้านะครับเนาะเอาเพี้ยมาใส่ก้นคั่วด้วยกันนี่ครับ นะครับ มันจะได้หอมๆเนาะจากเพี้ยเหม็นๆมันก็จะได้กลายเป็นหอม นะครับเลือดเอาไว้ใส่ไม่รู้ครับ เนี่ยมันคลุกเข้าด้วยกันนี่เนาะครับเนาะ อ่าเริ่มหอมเพี้ยหอมนี่แล้วครับ แต่ส่วนมากในกรุงเทพปี่น้อยจะ บัใส่เพี้ยนะครับเพราะว่ามันเป็นเลี้ยงวัวมันเป็นวัวนม เพี้ยมันจะ มันสาบอาหารนะครับเนาะปี่น้อยก็เริ่มใส่สักเตือ อ่ะเรียบร้อยก็ น้ำล้างครกใส่เลยครับ ปุ้ม เพิ่มน้ำเพิ่มปริมาณ ตามความเหมาะสมนะครับเนาะ วันนี้จิ้นถ้าจะบอกพอเหนียว เติมน้ำไปครับเพิ่มน้ำไป ใจเย็นๆอ่อมมันอยู่นี่ครับใส่น้ำหลายๆน้อยมันจะได้เปื่อยดีๆนะครับเนาะ โปดละไว้นี่ครับอ่าช่วงที่รอจิ้นสุกจิ้นเปื่อยครับ เอาต้นหอมผักป้อมใบหอมมันหอมมาหั่นไว้ครับ เตรียมใบบักคูดไว้ เตรียมใบ ผักปอมเปอร์ไว้ครับเนาะนี่ผักปอมเปอร์ หั่นไว้เป็นอย่างเป็นอย่างครับ ปอมเปอร์ผักชีไปเรื่อยนะครับ อ้าวน่าจะสุกจะเปื่อยแล้วครับค่อยปรุงค่อยแต่งรสชาติเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นลูกโดดครับไผ่มักเพชรก็โรยไปเลย เว้นเอาเด้อไผ่มักเพชรก็เว้นเอาครับ อันนี้เป็นเลือดครับเลือดสดๆน้ำเดือดปุ๊ดปุ๊ดก็ใส่ไปเลยครับ มันจะได้ข้นนะครับเนาะ อ่ามาปรุงรสไปตัวครับ มันเริ่มสุกเริ่มเปื่อยกับ ใส่ชูรสไปเห็นน้อย ใส่ผง ผงอันนี้ไปเห็นน้อย อ่ะ เนี่ยครับเอาแหมสักบึดสักกำเดี๋ยวเอาผักมาใส่ตอนนั้นล่ะครับ โอ้ยเหมาะขนาดพี่น้องครับดูโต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 นะเพียหัวดีก็ได้ใส่อันนี้ไผ่มักใส่ดีจวกไปครับเออมันขมอำลำนะครับเนาะโอ้เหมาะขนาดยี่ห้อหยังก็แล้วแต่จะซื้อจะหาเอาเด้อครับเด้อไผ่มักขมกับใส่ขมโอ้โหพอเด้อพอเด้อไม่อยากจะเอ่ยครับรสชาตินี่มันต้องเอ่ยถึงครับเดี๋ยวพี่น้อยเอาผักมาใส่ให้พอนะครับเนาะนะได้ตีแล้วครับปรุงรสบะจืดบะจางอย่างเมียวันล้ำแล้วเอาเลยครับนี่วันนี้ใบบักคูดครับอันนี้ผักปอมเปอร์ต้นหอมผักชีใส่หลายๆครับนี่คนไปด้วยกันนี่อ้าวโถโถมันหอมใบบักคูดครับพี่น้องครับดูใบบักคูดผักปอมเปอร์ใส่หลายๆครับโอ้เหมาะขนาดก็ตัวอีกก็เรียบร้อยแล้วครับล้ำกว่านี้ผมมีแฮมแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับเมียว่าล้ำเขาก็ว่าล้ำสุดยอดแล้วชุดที่เมียนี่แหละครับนี่นะครับตักใส่ถ้วยใส่จานให้พอครับเป็นนายตักใส่ถ้วยให้พอนะครับโอ้โหอีกาแกงอ่อมจีนบรรเทาครับที่อื่นไปน้อยบ่ฮู้ว่าเปิ้นเนี้ยกันจะได้เนาะแต่ร้านปี่หน้อยขี้เหล้ายะข้าวลำที่เนี้ยจะอีครับนะครับแหมน้อยร้านปี่หน้อยสัตหีบนะครับเด้อใครอยากล้ำล้ำก็ลองมาจิ้มพอครับนี่แกงกินปี่หน้อยครับก็เหมาะขนาดพี่น้องครับอ่าเรียบร้อยครับมาพร้อมเสิร์ฟครับตอนเครื่องในเนาะมันตึงลำเห็นแตะพี่น้องครับนี่มีลูกโดดนะครับเด้อก็เหมาะขนาดมาเด้อครับมากินข้าวด้วยกันครับมากินข้าวแลงด้วยกันนะครับเนาะขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับแล้วปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ